สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเจ๊ไบอีกตามเคยนะคะ วันนี้ไบจะพามาเล่นเกม Fortune Tree ค่ะ อยู่ในค่าย PG นะ ใครที่สนใจนะคะ ลิงก์ที่หน้าจอหรือ add ไลน์ bai fern มานะ มาเริ่มกันเลย วันนี้ไบมีทุนมาแค่ 2,700 นะคะ มาเริ่มไล่เล่น bet น้อยๆกันก่อนเลยนะ วันนี้ไป bet 20 พอนะคะ โอเคไหลหมุนไปก่อนนะคะ 30 หมุนนะคะ วันนี้จะแตกให้ไหม มาดูกัน เกมใหม่จะปังหรือจะพังนะคะ ต้องรุ้นกันนะ ก้าวมายังไหลอยู่นะ เอาเรื่อง ขอบคุณสำหรับทุกคนที่ติดตามไบนะคะ มาอย่างนี้สวยนะคะ เข้า free spin แล้วนะ มาได้ดีเลย มาลุ้นกันว่าตะคูณจะได้เท่าไหร่ bet 20จะแตกให้ไหมนะ ใครที่อยากเข้ากลุ่มบอลกลุ่มบาคาร่ากลุ่มสล็อตนะคะ อย่าลืมนะคะ ลิงก์ที่หน้าจอนะคะ หรือ add ไลน์ bai fern มาได้เลยนะ หรือคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยค่ะ รับรองความปังนะคะ ถอนทุกวันแน่นอนเลย มาต่ออยู่นะคะ ทองขึ้นแล้วนะ ได้ทอง1ตัวแล้วนะ เอาเรื่อง ต่อคูณเรื่อยๆเลยนะ ลงไหมลงไหม ลงอยู่ คูณ2ลงไหม ลงอีก ลงอีก ลงนะคะ ตัวคูณขึ้นไป2นะ ตัวทองขึ้นไปแล้วนะ มาได้สวย สวยไปได้ต่ออยู่นะ คุณได้ไปต่อนะคะ มารุ้นกันว่าตัวคูณจะได้เท่าไหร่ เอาลงมา ลงมา ลงมา ไม่ลงนะ ตัวคูณก็คูณเรื่อยๆเลยนะคะ ลงอีก ลงอีก ลง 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 ลงนะคะ ปาบเข้าไปตัวคูณเยอะมาก ลงมาอีก ไม่ลงนะ ตัวคูณก็คูณเรื่อยๆเลยนะคะ จะถึงพันหรือเปล่านะรอบนี้มาดูกันนะ ไม่เคยถึงเลย ลงไหม ลงอยู่นะคะต่ออยู่นะ ถ้าตัวทองคูณ3นี่คือแบบว่า มา3ตัวคือสวยเลยนะกำไรล้วนๆเลยนะคะ คูณเรื่อยๆเลย มาได้สวย ลงอีกไหม ไม่ลงนะคะ ใครที่อยากแตกแบบนี้นะคะอย่าลืมนะคะลิงก์ที่หน้าจอหรือ add ไลน์ bai fern มาได้เลยนะ เข้ามาเล่นกันเยอะๆนะคะ รอบนี้คูณไป346เลยนะคะ บวกกันเป็นแถวเลยนะ 6,900 นะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับทุกคนที่ติดตามวันนี้เฟิร์นไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ